อ่ะกลับเข้ามาสู่ Channel Turbo on Board กันอีกครั้งนะฮะวันนี้ก็จะเป็นการแข่งขันลอคาน่านะครับผมหรือการ์ดดิสนีย์นั่นเอง ทางฝั่งซ้ายจะเป็นฟ้าม่วง ทางฝั่งขวาจะเป็นเหลืองเทาอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไง เป็นการแข่งขันที่ปารีสประเทศฝรั่งเศสนะครับ เริ่ม turn ที่ทางฝั่งซ้ายก่อนฟ้าม่วงนะครับ ลงเป็นบราซิลนะฮะ ตัวนี้ support พลัง 2-1 นะฮะ ก็คือโจมตี 2 แล้วก็พลังแล้วก็เลือด 1อ่ะ และทางฝั่งขวาลงเป็นออโรรานะฮะ ตัวนี้ quest แล้วจะลดค่าร่ายของพวก princess ลงไป 1 นะครับ อ่ะ ฝั่งซ้ายก็จะ mid-range late game หน่อยๆนะฮะ แล้วก็ทางฝั่งขวาเนี่ยจะ aggro จ๋าๆเลย อ่ะ ใช้เป็นเซลล์นะฮะ เพิ่มโควต้าในการ ink ได้อีก 1 ใบนะครับผม ink ไปปุ๊บแล้วบอกผ่านเลย ไม่มีตัวค่าร่าย 1 มาเติมนะฮะ อ่ะ เข้า turn ของทางฝั่งขวาครับ quest ในส่วนของอ r โรล่าแล้วก็ใบถัดไปลงเป็นเทียนาครับผมตามสูตรนะฮะ step นี้ถือว่าดีมากนะ เทียนาก็คือเมื่อตัวเองนอนอยู่เนี่ยจะลดพลังโจมตีลง 3 นะฮะ เว้นแต่ว่าอีกฝ่ายจะจ่าย 3 Inkwell อ่ะ ink ไปแล้วลงเป็นเจนนี่ฮะเจนนี่เมื่อลงจั่วหนึ่งนะครับ ทางฝั่งซ้ายแล้วบอกผ่าน turn แล้วเป็น evasive นะฮะ2 lore กลับมาที่ทางฝั่งขวาฮะ เกมจะเร็วๆนิดนึงนะทั้งคู่นะจะเป็นโปร แล้วก็ผมเร่งความเร็ววิดีโอนิดนึงนะฮะนิดนึงไม่มาก ยังพอดูรู้เรื่องกันอยู่นะฮะหรือยังไงคอมเมนต์กันมาได้นะครับ อ่ะ ทีนี้จะเล่นอย่างไรนะฮะเทียน่าจะ quest ไหมแต่คือยังไงต้องนอนนะครับผมเพื่อลด damage ในการโจมตี แต่บนมือเนี่ยเห็นจะมีใบยิง และลงเป็นเดซี่ครับ จากนั้น tap เพื่อเล่นนะครับผมซองฮะ Raging Fire ครับ ยิงเบซิลนะฮะแล้วก็ quest ในส่วนของอ r โรล่าไปเลยครับผม ถือว่าสถานการณ์ดีนะทางฝั่งขวา เดซี่ดักนี่คือเมื่อ quest แล้วจะได้2 lore นะครับ แต่อีกฝ่ายจะเปิด top deck ถ้าเป็น character ขึ้นมือ ถ้าไม่ใช่ไปใต้ deck นะฮะ มาครับจะแก้เกมอย่างไรช็อตวัดใจแล้ว โอ้ยอันโนนนะผม ใช้จินนี่นะฮะ ซองครับร้องเพลงครับ พัดเทียน่าลงไป ink จากนั้นลง โอ้โหลงเอลซ่าครับผม ตีในส่วนของอลูล่าไปเลยฮะ แบบนี้เคลียร์บอร์ดได้ดีนะสำหรับฝั่งของฟ้าม่วง เอออ่ะเอารูปเอลซ่าขึ้นมาผิดตัวหรือเปล่า ผิดตัวนะครับตะกี้ทางฝั่งซ้าย นี่ตัวนี้ครับเมื่อลงจับนอนได้ตัวหนึ่งนะแล้วก็เป็นลัชนะครับ และทางฝั่งขวาลงเป็นไลโน่นะฮะ และ quest ในส่วนของเดซี่ดัก เปิด top มาไม่ใช่นะฮะ เอาไปไว้ใต้กองครับ ไลโน่ตัวนี้ถ้าไม่มี damage อยู่กับตัวจะมีค่า resist 2นะฮะ ก็คือเหมือนจะมีเกราะ 2 หน่วยนะฮะ ตีไม่เข้า ตีเข้าแต่ลด damage อะไรอย่างนั้น ยิงก็เหมือนกันนะฮะ เว้นแต่เตะไปใต้ Inkwell เนี่ย อ่ะ แล้วก็เอา 2 ตัวหม่งไปที่เดซี่ดักนะฮะ ก็เดซี่ดักมันเลือด 4 ก็พอดีนะฮะ ไปกันต่อครับมีไลโน่อยู่แบบนี้ เกวสได้ทีละ3ทีละ2รอนะฮะ เพราะว่าทั้งคู่จินนี่กับเอลซ่าตีเข้ามา2จะไม่เข้าเลยนะฮะถึงแม้จะ2ตัวตีพร้อมกันก็ถือว่า damage ไม่เกิดนะพอ resist คิดทีละตัว และลงพูโตครับค่อนข้างแน่นแล้วนะครับตอนนี้ เกวสครับได้2รอกลายเป็น6-0นะครับ ดูซิว่า turn หน้าจะพ้น10ไหมนะฮะ ไม่พ้นอยู่แล้ว <laughs> เพราะไม่มีอะไรเร่งรอได้ใน turn ที่ลง มาครับ ฟ้าม่วงครับเคลียร์เทียน่าไปได้ต้องขอเคลียร์ไลโน่ต่อโอ้โหแล้วลงฮาเดสครับผมเตะไลโน่เลย นี่ฮะแล้วโอ้โหอันโนนอีกแล้ว โอ้โหอันโนนเตะในส่วนของพูโตลงไปในอิงเวลนะฮะ ก็ เคลียร์ได้ทุก turn เลยนะฮะอย่างนี้ แย่แล้วนะฮะสำหรับฝั่งขวาลงเป็นนาร่าครับแล้วลงเป็นพูโตครับแล้วผ่านไม่ tap นอนในส่วนของพูโตด้วยนะฮะ อย่างนี้เทคบริการจะไม่ทำงานนะฮะ บริการก็คือต้องนอนก่อนถึงจะล่อเป้ามาตีได้นะฮะ แล้วก็ไล่ซองครับซอง10ตัวนี้ซอง Together Second Star to the Light นะฮะจั่ว5ครับ ก็คือเอา Hades กับ เอลซ่านะฮะร้องร่วมกันร้องเพลงได้คอ12เกิน10นะฮะ จั่ว5มาแล้วอย่างไรต่อฮะ ยังไม่ใช่อิงเวลเลยนะฮะยังไม่ใช่อิงเลย แล้วก็อุ๊ยจับนอนฮะแล้วยกฝ่ายเราขึ้นมือตัวหนึ่งฮะแล้วเอาเอลซ่าขึ้น ถือว่าเป็นการล้าง damage ด้วยนะฮะ <laughs> แต่อย่างนี้พูโตจะไม่บล็อกให้เอลซ่านะครับ และลงเป็นมาดามมิมฮะเพิ่ม damage 1ให้กับฝั่งเรานะฮะก็เลยกลายเป็นตีเข้าไป3ครับ resist 1ของนาร่าเลยแตกนะฮะ และจากนั้นลงดัมโบ้โอ้โหผมบอกเลยทางฝั่งขวาแย่แล้วครับตอนนี้ แย่เลยนะฮะ บนบอร์ดมีแต่พูโตที่ quest ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ และลงเป็น อีกไลโน่อีกหนึ่งตัวนะฮะ ทำอะไรไม่ได้นะฮะ ตอนนี้ เป็นไลโน่เล็กนะฮะจากนั้นไล่3ครับฝาก damage ไว้กับฮาเดส2นะครับ เพราะบนบอร์ดมี2ตัว จากนั้น โอ้โห เควสครับด้วยพูโตนะครับ แล้วบอกผ่านเธอนะ คงไม่มีมืออะไรเล่นจริงๆนะเพราะใบยิงใบนี้ผมมองว่าไม่ค่อยดีนะครับไปฝาก damage กับเขาแบบเนี้ย เพราะว่าฟ้าม่วงเนี่ยเขามีเบลเล่นนะฮะโยน damage เข้ามาเนี่ยคือเจ๊งเลยนะ ใครก็ได้อะไลโน่ก็ตายถ้าพูโตก็เทคจะหายนะฮะ เทคที่ว่าเพิ่มพลังโจมตีของไลพูโตเนี่ยมันต้องไม่มี damage อยู่บนตัวนะฮะ เอาละฮะเล่นไงต่อใช้กระทาจาฟานะฮะจั่วหนึ่งแล้วก็เพิ่มพลังให้กับจินนี่ครับ เป็นตี4ตี5นะจากมาดามมิมด้วย และใช้ใบครับ และจากนั้นตีเลยครับแลกกันกับพลูโตนะฮะ เหลือไลโน่ครับ
Yeah, that's a great
เป็นเสี้ยนหนามกองใจนั่น นั่นไง เบลครับ move 3 damage นะจากตัวหนึ่งไปอีกตัวหนึ่งก็เอา damage จากฮาเดสที่โดนฝากตะเกีย move ไปที่ไลโน่เลยโอ้อันนี้คือ การไล่ Electrify ตะกี้ถือว่าเป็นพิษต่อเราเลยนะฮะ ลงด็อกครับทิ้งหมดมือจั่ว2ถ้าไม่มีมือก็จั่ว2ไปเลย จะมีอะไรแก้สถานการณ์ไหมครับแต่ตอนนี้ผมบอกเลย โอกาส 90% เนี่ยคือตีไม่ขึ้นแล้วฮะสำหรับฝั่งของ เหลืองเทาเนี่ย ลงพีชนะฮะตัวนี้จะทำให้อีกฝ่ายใช้ action card ไม่ได้นะฮะ
These banish cards. Like they kind of go back and forth.
ดัมโบ้ครับ Breaking Record หรือ Make History สักอย่างหนึ่งนะฮะ <laughs> มันทำให้เราจ่าย1 ink นะฮะได้จั่วแล้วก็ได้1 lore และโอ้โหลงฮาเดสคือได้เตะกับลง Inkwell ทุก turn นะฮะ ยากแล้วครับแล้วก็ ลุมเกวสครับ จะเป็น12ใช่ไหม12ครับ และบอกผ่าน turn ครับ มี dog ตัวเดียวคือ ผ่าน turn นี่คือ น่าจะแพ้แล้วอ่ะแล้วยอมเลยครับผมโอเคก็จบกันไปนะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ